สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผม Xcrosz นะฮะ วันนี้ผมจะพามาเล่นเกม Kungfu Fighting ทำไมแม่นางคนนี้เขามีกรีดอายไลเนอร์แหลม นี่ผู้หญิงผู้ชายเริ่มดูไม่ออก น่าจะเป็นผู้หญิง ผมเรียกเขาว่าแม่นางแล้วเขาก็ต้องเป็นผู้หญิงแหละครับ โอเคเราเข้าสู่เกมกันดีกว่า มีใครเคยเล่นเกมนี้บ้าง ผมคนนึงแหละที่เล่นได้ไม่นาน เพิ่งเข้าไปเล่นเมื่อกี้เห็นเกมน่าสนใจดีก็เลยลองเข้าไปลองดูนะฮะ ล็อกอินด้วย Initri ไอ ดี นี่ล็อกอินเข้าไปเลยเพราะผมเคยล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับ ไปกดเข้าไปเล่นกันดีกว่า คือเกมเนี้ยถ้าที่ผมเล่นมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นเกมแนว Turn Based นะครับ เป็นแบบว่าคือเขาจะกดเขาเขาจะตีให้ทุกอย่างเลยอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวผมก็อธิบายไม่ถูกอ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปเล่นเดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ ยินดีต้อนรับจอมยุทธทุกท่านหวังว่าท่านจะเพลิดเพลินไปกับการผจญภัย ท่านสามารถรับทองได้จากการร่วมกิจกรรมที่ Facebook Kungfu Fighting ศึกชิงเจ้ายุทธภพ อ่า แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมมีทองเยอะแล้ว <laughs> ดูครับ ผมมีทองมีตำลึงมีสลึงอะไรครบนะ แล้วเรามาดูหน้าแรกกันบ้าง หน้าแรกก็คือหน้านี้เลยสินะ เออ โอเค จอมยุทธ จอมยุทธเรามีใครบ้าง ตอนนี้เรามีจอมยุทธคนแรกคือ Xcrosz ยงยีกุ้ยเจ๋ง เอาอยากได้จอมยุทธเพิ่มอ่ะ คุณยังไม่ได้รับจอมยุทธนี้ อยากได้จอมยุทธนี้อยากทำต้องต้องทำไงต้อง level up หรอ ไหนดูคุณสมบัติสิ โอ้ สุดยอดมาก อัปเกรดได้ไหมอ๋อ โอเค แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะดูเลยก็คือตลาดครับเนี่ยมาดูว่าตลาดเนี่ยมีอะไรขายบ้าง นะ เอ่อ รับสมัครคุณภาพจอมยุทธน้ำเงินสีม่วง อ่า อันนี้คือเกณฑ์ วันนี้จ้างฟรีได้อีก สามทับสาม ไหนลองมาดูซิ อ่า ลองกดเล่นๆดู ว้าว อ๋อ เขาจะสุ่มตัวละครจอมยุทธออกมาให้ครับว่าเราจะได้จอมยุทธอะไรอะไรประมาณนั้น ลองเกณฑ์ดู ว้าว แม่นางคนนี้ช่างน่ารักจริงๆเลย เหมือนเป็นการสุ่มตัวละครนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจ้างแบบเกณฑ์เกณฑ์ทหารเกณฑ์จอมยุทธมาได้อีกเราก็ต้องใช้สีทองมันคืออะไรสลึงเหรอ อ้าวเฮ้ยได้ตัวเดิม อ่า เดี๋ยวมาดูที่ธาตุสิ ปราณที่สามารถฝังไปยังลมปราณกวนหยวนของจอมยุทธสีปราณได้ ไม่มีคุณสมบัติบอกหรอว่าทำอะไรได้บ้าง ไหนลองซื้อมาใช้สักอันสิ บวกค่าชิ้น เอ่อ บวก บวกหนึ่งชิ้น เอ่อ จืด ตกลง แล้วก็มาดูเรื่องอุปกรณ์กันครับ อ๋อ อุปกรณ์นี้ก็คืออุปกรณ์ช่วยเหลือผู้เล่นนะฮะ สุ่มได้รับเครื่องสวมใส่ทองคัมภีร์ดับสูง เฮ้ย น่าสุ่มอ่ะ ไหนลองดูซิ อ่า ลองเอาหนึ่งชิ้นก่อน ตกลง ยังไม่เปิดกล่องเหรอ อ่า และนี่คือ เมื่อเลเวลถึง สิบสอง จะสามารถซื้อห่อสนับสนุนภายในประกอบด้วยปราณเคล็ดวิชาเป็นต้น ซื้อได้จำกัดเพียงหนึ่งครั้ง อ๋อ ต้องเลเวลสิบสองก่อนสิครับ อืม โอเค เรามาดูจอมยุทธของเราบ้าง วันนี้เราสุ่มจอมยุทธมาได้ แม่นางเซี่ยงยี แม่นางเซี่ยงยี อ่า เรา เราเอาตัวละครใหม่มาเล่นนะ อ่า ค่า อี เอ็กซ์ พี ต้องเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะสามารถอัปเกรดได้ อ๋อ นี่ไง จะอัปเกรดเลย ใช้ตำลึง เลเวลสอง เร่ง นี่สามารถเร่งได้ด้วยนะครับ นี่กดตกลงไป อันนี้เลเวลสองแล้วใช่ไหม เราจะกักตนเด็ก ให้เขาเลเวลสูงขึ้น นี่ นี่ ตอนนี้เลเวลสามเลยครับ แม่น้ำเซียงยี แม่น้ำเซียงยีของเราเลเวลสามแล้ว แล้วก็นี้เป็นสีม่วงด้วย ดูท่าทางน่าจะเก่ง นางเท่าการิกาเทียนชัว นี่นางเท่าอ่ะเนี่ย นี่เท่าแล้วเหรอ เท่าไหนเนี่ย เท่าลูกแมวหรือเปล่า ทำไมนางเท่ายังท่านช่างดูสาวดูสวยอย่างนี้ เร่ง เร่ง นอ อัปเกรดสำเร็จแล้วนะครับ โอเค เราจะไปลุยยุทธภพกัน ยุทธภพตรงนี้ อันนี้เรายังอยู่ช่วงบทที่หนึ่งครับ หนีออกจากราชวัง เอานี้เราเป็นกบฏเหรอ ค่า stamina เรายังยังยังมีเล่นอยู่ โอเค จอมยุทธที่เราใช้ เลยเปลี่ยนจอมยุทธก่อนนะ เราจะเอานางเท่าคนนี้มาลุยด้วย กดตกลงไป ส่วนก๋วยเจ๊งเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นยงยี ตกลง แล้วตัวละครหลักของเรา Xcrosz นะ ตรวจดูกลยุทธ์หน่อยสิ เพิ่มสมาชิก นี่ไง เรามีสมาชิกเพิ่มแล้ว เราจะเอาก๋วยเจ้งมาสู้ด้วย กลายเป็นสี่ต่อสี่ครับ เข้าสนามรบไปเลย จัดการเลยพวก ต้องใช้ stamina สองนะฮะ เราจะเริ่มต่อสู้กันแล้วครับท่านผู้ชมครับ พร้อมลุยครับ พร้อมลุย คือเกมนี้จะเป็นเกมแบบว่าเล่นที่ไหนก็ได้เพลินๆเล่นในมือถือ iOS แต่ไม่ไม่ไม่มั่นใจว่า Android สามารถเล่นได้หรือเปล่า ต้องต้องไปถามเขาดูอีกทีไม่ตีกัน โอ้โห คนละดอกตายเลยไหมล่ะ เรียบร้อยครับ จบแล้วครับ เลเวลอาวุธเพิ่มถึงเลเวลสองแล้วแน่ มา มาช่วยข้าอีกแรงแล้ว หวานชิงเข้าร่วมทีม อ้าว อ้าวเขาเขาเขามามาช่วยเรานี่หว่า เดี๋ยวไปดูจอมยุทธนี้เหมือนเหมือนได้จอมยุทธเพิ่ม หรือเปล่า นี่ไงได้หวานชิงเพิ่ม ว้าว หวานชิง หวานชิงหรือหวานซิง ชอช้างหรืออะไร หวานซิงหวานเอาหวานชิงนึกว่าหวานซิงถ้าหวานซิงนี่ อื้อหือ ทั่วยุทธจักรยุทธภพซิงกันทั่วหน้า กักตุนก่อน นี่เป็นเลเวลสอง เลเวลสาม คือผมพยายามจะไม่ให้เลเวลเขาสูงเกินไปครับ แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ถามว่าทำไมต้องอัพขึ้นเป็นเวลสามด้วย เพราะว่าจะได้เข้ากับตัวละครอื่นๆ เป็นนินจา ยุทธภพมีอะไรบ้าง อ๋อ นี่หน้าแรกสามารถเลือกได้คุณสมบัติ โอ้ยเป็นหวัดขออภัย อ่า บท บทกำเนิดทองคัมภีร์ใช้ในการอัพวิชาคุณสมบัติของจอมยุทธทั่วไป ระดับต้น เฮ้ย อ๋อ มีชิงกับป้องกันใช่ไหม กำเนิดใบไม้ บทกำเนิดไม้ บทกำเนิดน้ำ บทกำเนิดไฟ นี่ใช้เลย ชิงคุณสมบัติ เปลี่ยนคู่ นี่ ผมลองดูครับ ผมก็ อ้าว เฮ้ย ทำไมตีกันเองอะ ทำไมท่านมาตีกันเองอย่างนี้ล่ะ ไม่ใช่ ไม่ได้ตีกันเอง ก็ตีกับศัตรูนั่นแหละ คือมาชิงคุณสมบัติกันว่างั้นเถอะ เดี๋ยวลองมาดูซิ โอ้โห ทำไมเขาเก่งกว่าเราเยอะขนาดนั้นอ่ะ อุ้ยตีไม่เข้า โอ้ย คือเรามาชิงคุณสมบัติเขาอะไรประมาณนั้นเหรอ เขาว่าตีเราไม่เข้าเหมือนกันใช่ไหม ตีไปเอือ เอือ เอือ คือเราไม่ต้องทำอะไร เราก็ นั่งรอเขา ตีกันไปกันมานะ แต่ตายแล้ว ไอ้คอจะตีเนี่ยฟงตายแล้ว โอ้ย โอ้ย อือ จงตายซะเนี่ยฟง เจ้าดูถูกข้าเกินไปแล้ว
เนี่ยฟงยังรอดอยู่ครับเลือดเหลือฮิกติกเดียว เออนั่นแหละตายไปแล้วหนึ่ง เก็บไปได้ไม่ยากครับ ตีสิครับเฮ้ยเราจะสู้ได้ไหมเนี่ยยังกังวลอยู่ คือดูเหมือนเลือดเขาเยอะมากเลยอ่ะ นี่ผมผมโอ้ยมีฮิวเลือดตัวเองด้วยนี่หลบหลีกเป็นไงล่ะนั่งพับเพียบก็หลบหลีกได้นี่คือความสามารถนะครับเก็บไปแล้วตัวที่สองครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะสี่ลุมสองครับ นี่ยังหลบหลีกได้อยู่ครับ ตัวของเราค่อนข้างเทพ ยังไงล่ะกลัวละสิกลัวละสิลุมจะตายแล้วอีกนิดเดียวฟาดเข้าไปเตียวฟงอ่ะเตียวฟงจะตายแล้วฟาดเข้าไปนั่นแหละอุ้ยเหลือนิดเดียวนี่มีเพื่อนมาซ้ำแล้วตอนนี้เหลือสามต่อสอง
ดูสิว่าเราจะชนะได้ไหม
อืม อ้าวอ้าวตีกันอ้าวเดี๋ยวสองสองต่อสองแล้วครับยงยี่ตาย
อย่าชนะด้วย เราก็ได้ชิงสำเร็จบทกำเนิดไฟอ๋อเหมือนเรามาแย่งชิงคัมภีร์เขานะครับ แล้ว วี ไอ พี ทำอะไรได้บ้าง ประกอบด้วย สามหมื่น ตำลึง กุญแจทองแดงคูณแปดกุญแจเงินคูณสี่นี่เราซื้อเวลสามสิบมาใช้ วี ไอ พี หรือเลเวลไม่ถึง อ๋อเลเวลของคุณยังไม่ถึงกำหนด ไหนลองเข้าไปดูรายละเอียดสิ สามารถซื้อกล่อง วี ไอ พี ในตลาดทุกๆวัน เวลาเที่ยงจะได้รับ stamina เพิ่ม สิบแต้ม คือเอาง่ายๆว่า ตอนนี้เรายัง เรายังไม่สามารถเป็น วี ไอ พี ได้นะ เดี๋ยวดูสิอันนี้คือผมเล่นครั้งแรกนะ เล่นครั้งแรกแบบมั่วๆเลย แต่ว่าตอนนี้ วี ไอ พี เรายังใช้ไม่ได้นะครับ เราจะไปที่ยุทธภพกันอีกรอบตรงนี้มีเนื้อเรื่องด้วย ว้าวอันนี้เขาให้เราสู้อีกแล้วครับเฮ้ยทำไมตรงนี้ล็อกอะเป็นศัตรูที่เราคาดไม่ถึงหรือเปล่า นอ เรากลับมาดูที่ตลาดกันอีกรอบครับ สุ่มได้รับเครื่องสวมใส่เนี่ยอยากสุ่มอะ สุ่มสุ่มแม่งห้าชิ้นเนี่ยอะ ตกลง แล้วจะไปกดใช้ที่ไหนอะต้องกดต้องซื้อกุญแจด้วยเหรอ สงสัยต้องซื้อกุญแจด้วยครับ ตกลง แล้วของของเราอยู่ไหนอะ ผมซื้อของมาเยอะแล้วนะเนี่ยนี่ไงกระเป๋า เนี่ยเรามาดูธาตุหลักที่เราซื้อมาสิ อ๋อช่วยเพิ่มความแม่นยำทั้งทีมช่วยเพิ่มการหลบหลบหลีกอ๋ออันนี้คือธาตุธาตุที่อยู่ในตัว เอ่อ นักรบของเรานะฮะ <coughs> อยู่ในจอมยุทธของเราภารกิจ ภารกิจมีอะไรบ้างเอากดรับแป๊บนี่ของประจำวัน เอาของประจำวันนี่ <coughs> เดี๋ยวไปดูกระเป๋าเรา เราจะเปิดเออกุญแจนี้ กุญแจนี้ทำอะไร กุญแจนี้ใช้ใช้ไม่ได้ อ๋อเปิดหีบสมบัติเงินผมเห็นเป็นสีฟ้าเหมือนกันเลยซื้อมาครับ แต่หีบนี้ใช้ได้หรือเปล่า อ้าวได้ได้สี่พันตำลึงฝ่ามือคลื่นมรกตว้าว ใช้อีก โอ้ได้ทองเพิ่มด้วย ว้าว เคล็ดปลุกไฟ เคล็ดลมปานแปรผัน แต่ละอันทำอะไรได้บ้างผมก็ยังไม่รู้นะครับ ไม่พบกุญแจที่ต้องใช้งานอ๋อต้องต้องต้องมีอ้าวก็ถูกแล้วนี่ไอ้กุญแจ ไอ้กุญแจที่ผมซื้อมาไอ้กุญแจเมื่อกี้ที่ผมซื้อมาตอนแรกผม เข้าใจผิดว่ามันใช้กล่องอื่นแต่มันก็ใช้กับกล่องสีน้ำเงินสินะอ๋อถ้าเกิดเราอยากเปิดกล่องสีแดงอยากเปิดกล่องสีเขียวก็ไปซื้อกุญแจมาเพิ่ม อ่าเดี๋ยวนะอ่าผมจะเปิดกล่องสีเขียวสักห้าอันผมก็ซื้อมาห้าชิ้น อ่าอยากเปิดกล่องสีในในกุญแจสีแดงมีมีหีบทองด้วยเหรอไม่มีหีบสีแดงกุญแจหีบสีแดงเหรอ อืม เข้าใจแล้ว เก็ตแล้วครับ ไปดูที่กระเป๋ากันอีกรอบหนึ่งครับ เปิดกุญแจสีเขียว ใช่เรามีกุญแจแล้วเราเปิดได้ บทกำเนิดน้ำเย่ ใช้ ใช้อุ้ยอุ้ยได้ของได้ของ เคล็ดปานว้าว ใช้อีกบทกำเนิดดิน โอ้ยมีเยอะแยะเลยเว้ย ดูคุณสมบัติ โอเคจอมยุทธ เราจะอัปเกรด อ๋อต้องใช้หินน้ำสิบอันถึงจะอัปเกรดได้คือมันแล้วแต่ตัวละครนะครับยุทธ วัตถุดิบที่ต้องการนี่ไงวัตถุดิบคัมภีร์พวกนี้สามารถเอามาฝึกได้นะครับเอามาฝึกให้ skill เพิ่มความแรง ขึ้นฝึกระดับทั่วไป นี่ นี่ต้องการต้องไปชิงวัตถุดิบที่ต้องการเอามาอัปเกรด skill ได้นะครับระบบเกมเขาจะเป็นอย่างนี้อ๋อผมเข้าใจแล้ว นะครับเข้าใจได้ไม่ยากนะครับแต่กว่าจะเข้าใจก็ต้องใช้เวลานานเลยผมโอเคเราไปลุยกันอีกรอบครับ ไปครับลุยกันต่อ เข้าสนามรบ ยา พร้อมต่อสู้แล้วเพื่อนพ้องข้า ช่างเป็นช่างเป็นหญิงงามอะไรเช่นนี้ถึงแม้ว่าท่านอ๋องจะจับจองไว้แล้วแต่เจ้าก็เลือกตามข้ามาข้าจะปกป้องเจ้า เฮ้อฝันไปเถอะใครตามเจ้ามากันแน่ มันภาคหนังจีนเลยหอช่อลุย จ้าตีไปแล้วโอ้โหย สองดอกสามดอก หลับครับ หลับ เย่แล้วก็ได้บทกำเนิดดินมา ระบบเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมสุ่มๆดูแบบเล่นครั้งแรก ถ้าเกิดว่าผมเล่นไม่ถูกใจอะไรก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะผมไม่เคยเล่นเกมนี้คือเข้ามาแบบสุ่มๆงงๆเลยอ่ะ อ่า นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องให้อ่านนะครับ อืม หากโจมตีหัวหน้าใหญ่ชนะแล้วให้คลิกปุ่มภารกิจสำเร็จเพื่อผ่านไปยังด่านต่อไป นี่กดสิ้นสุดภารกิจ โอ้ ระดับภารกิจของเราคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรเนี่ย เสียงโชค ไหนดูสิ เราจะได้อะไร เอาของไปเป็นวัตถุดิบฝึก skill ว้าว ได้อะไรมาเนี่ย บทกำเนิดดินอีกแล้ว เออ ถ้าเกิดอยากเสี่ยงโชคอีกครั้งก็เสีย ห้าสิบ นะครับ ยินดีด้วยคุณผ่านด่านนี้แล้ว และยังได้รับตารางจอมยุทธ สิบ อัน ว้าว ทิศใต้ของทะเลสาบ ไทหูปลดล็อกแล้ว ระดับยากปลดล็อกแล้ว อ่า นะครับ ประมาณนั้น นะ ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ ลองมาเล่นกันดูครับ Kungfu Fighting สนุกแน่นอนเล่นกันเพลินๆบนมือถือของท่าน สวัสดีครับผม